ส่วนวันนี้ก็คือเตรียมเจรจากับ USTR นะครับ คุณพิชัยน่าจะอยู่ที่อเมริกาแล้ว เห็นเห็นรูปเหมือนกันในข่าวว่าไปถึงแล้วนะครับ
อืม ใช่
แล้ววันพรุ่งนี้ทราบผล พี่มนต์คิดว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ได้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามไหม
เออ อันนี้คือคำนวณยากมากเลย คืออาจจะมองว่าเวียดนาม สี่สิบหก ได้มา ยี่สิบ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตรงๆเนี่ยเราควรจะได้ต่ำกว่า แต่อย่างที่เรียนว่าพอมันมีเวียดนามมาเป็น benchmark เนี่ย มันกังวลว่าอเมริกาจะใช้อันเนี้ยเป็นพื้นฐานเป็นเหมือน base case ไปเลยว่า งั้นอาเซียนเอเชียอะไรเงี้ย คุณก็เอาไปเลย ยี่สิบ จบ ก็เป็นไปได้ แต่ ยี่สิบ ถามว่าดีไหม มันก็เป็นไปตามคาดนะ อันนี้พูดถึงว่ามันก็ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แย่กว่าที่คาดละกัน แต่กลายเป็นว่าพอเราไปเท่ากับคนอื่นๆด้วยเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีความได้เปรียบในเรื่องของการส่งออกในอนาคตนะฮะ แล้วก็ใน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของภาษีนำเข้านี่แหละที่เป็นจุดที่กังวลว่าถ้าเกิดเขายืน เบนช์มาร์ก จากเวียดนามเนี่ย แล้วมาคุยกับทุกคนในอาเซียนว่าแบบต้องเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ดูลำบากได้
ครับ
สำหรับประเทศไทยเนาะ
ผม ผมคิดว่า อันนี้ความเห็นผมนะ ผมว่าเราน่าจะสูงกว่า ยี่สิบ แล้วก็เพราะว่าเวียดนามเขาแลกทุกอย่างเขายังได้แค่
<chuckles> ใช่
ยี่สิบ ของเราไม่ได้แลกทุกอย่างแบบนั้นหรอก ของเราจะอาน่าจะแลก
มันอืม
หนึ่ง ก็คือแบบที่คุย ๆ กันอยู่แล้วอะ ก็คือนำเข้าพวกสินค้าเกษตรมากขึ้นนะครับ มีนำเข้าก๊าซมากขึ้นก็จะลดขาดดุลไปได้เท่านี้
อืม
ๆ ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับ
อืม
ที่จะไปแบบลดภาษีนำเข้าทุกสินค้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบเวียดนาม
ใช่
เพราะฉะนั้นใน ในเชิงบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย อย่างเวียดนามจาก สี่สิบหก เหลือ ยี่สิบ มันลดประมาณสัก หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหม
อืม
ของเราไม่ได้ offer เยอะขนาดนั้นน่ะ เอ่อ ไม่น่าจะได้
อืม
ได้ต่ำ ยี่สิบ นะครับ
คือถ้า ถ้าไม่ ถ้าสูงกว่า ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย ทันทีเลยก็คือเราก็จะเสียเปรียบเรื่องการส่งออก
ใช่ครับในเชิงของการแข่งขัน
ใช่
แต่ แต่สมมุติถ้า diff กันแค่ สองสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอาจจะไม่มีผลมาก
ยัง ยังพอไหว
อา แต่ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่
เริ่ม เริ่มมีผลเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวต้องไปดูเฉลยวันพรุ่งนี้ว่าเจรจาสำเร็จไหม อันนั้นข้อหนึ่ง
อืม
ถ้าเจรจาสำเร็จได้ตัวเลขเท่าไรนะครับ
แล้วก็ถ้าคนกังวลว่าสมมติซวยๆเราไปโดนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นำเข้าแบบไม่ต้องจ่ายจริงเนี้ย ที่เห็นคุณทรัมป์เขาก็เน้นเนาะเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ใช่ไหมที่ว่าน่าจะเอามาสู้ได้เลยประมาณเนี้ย ถ้าสมมติเราไม่เก็บภาษีตรงนั้นเลยเนี่ย รถยนต์อเมริกาเข้ามาแข่งอาจจะไม่ได้ถูกกังวลเรื่องนั้นมากเท่าไหร่นะพูดตรงเพราะว่ารถอเมริกาก็เอาอาจจะถูกในระดับนึงแหละแต่ว่าก็เรื่องของอะไรต่างๆมันก็อาจจะต้องมีคอสมีอะไรแล้วเราเนี่ยเป็นฐานผลิตรถยนต์อยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยภาพของการการแข่งขันเราก็น่าจะพอสู้ไหวอันนี้พูดตรงแต่ว่าเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศมันดูไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันก็จะแอดคู่แข่งเข้ามาเพิ่มเติมก็อาจจะทำให้ พวกที่อยู่ในประเทศเราที่ผลิตอยู่เนี่ย ก็ก็ในใน long term ก็อาจจะโดนกระทบในระยะยาวได้ เหมือนกับที่ อี วี จีนที่เข้ามา เพราะ อี วี จีนตอนที่เข้ามาก็ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมมันจะเปรียบเทียบใกล้เคียงแบบนั้นเลย พอเข้ามาปุ๊บทำราคาได้ต่ำ อุตสาหกรรมรถยนต์ก็ก็เป๋ไปในช่วงหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเจออเมริกาเข้ามาอีกเนี่ย ก็อาจจะพอพอมีผล negative บ้าง อันนี้ก็เป็นอะไรที่กังวลกันแหละ ว่าเราจะโดนตรงนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงพวกเกษตรอย่างที่ไบร์ทบอกด้วย ว่าแบบ ถั่วเหลืองใช่ไหม ข้าวโพดอะไรเงี้ย ถ้าถ้าเราเก็บ ไม่เก็บเขาเงี้ย แล้วถูกทะลักเข้ามา ไทยก็เหนื่อย
ชาวนาก็
ใช่
เหนื่อยเลยนะครับ
แล้วเนี่ยต้องต้องดูตรงนี้ balance ดีก็ก็หวังว่าจะไม่ถึงขนาดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คือ คือที่เราเก็บอะมันมีเหตุผล เพราะเราจะ protect กลุ่ม
ใช่
กลุ่มรายได้ตรงเนี้ยแหละ เอ่อ
ใช่
เกษตรกรนะครับ ใช่ ที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะได้มีรายได้ตรงนี้ถ้า
อืมผมว่าเวียดนามนี่น่าจะน่าจะหนักตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าน่าเขาก็เกษตรกรรมเหมือนกันไง ก็น่าจะน่าจะกระทบพอสมควรเลยนะครับ
ครับ แล้วกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์พี่มนต์ ช่วงที่ผ่านมาหุ้นมันวิ่ง ๆ เนี่ย
อืม
เวียดนามได้ ยี่สิบ สมมุติถ้ามองว่า อะ ไทยน่าจะได้เยอะกว่า ประมาณสัก อะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย หุ้นอิเล็กทรอนิกส์กระทบไหม หรือวันนี้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์น่าจะเป็น
ในระ
positive ไหม กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
จริงๆในระยะสั้นคิดว่ายังไม่น่าจะโดนกระทบ เพราะว่าคือเวียดนามเขาก็โอเคเขาก็เป็นคู่แข่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าการเราต้องยอมรับว่าของเราอาจจะมอง ว่าโดยภาพของเทคโนโลยีเราอาจจะได้เปรียบกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกว่าที่เขาจะ ramp up ขึ้นมาได้เท่าเราอาจจะใช้เวลาสักหลายๆปี แต่ว่าถ้าสมมติเขาเห็นภาพในการที่ว่าเขาได้เปรียบเนี่ยเขาอาจจะเร่ง พัฒนาหรือว่าสร้างโรงงานอะไรขึ้นมาได้เร็วก็ได้ ก็อาจจะเป็นในระยะกลางถึงยาวที่น่าจะเสียเปรียบ แต่ถ้าถามวันนี้ น่าจะไม่ถึงขนาดโดนอะไรนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นก็คือเรื่องของเอ่ออเมริกานี่เขาก็ โดยภาพจริงๆ คือเขาก็ไม่สามารถผลิตตัวอิเล็กทรอนิกส์ของเขาได้ ในต้นทุนที่มันโอเคนะเขาก็ยังต้องพึ่งพาการนำเข้าอยู่นะของโดยโดยภาพก็เลยมองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของเราน่าจะ โดยภาพรวมน่าจะไม่ได้โดนกระทบมากเท่าไหร่
อืม โอเคครับ
แต่ระยะกลางถึงยาวก็น่ากลัว ถ้าเกิดเราภาษีเราเสียเปรียบแล้วทางเวียดนามที่เขาต่ำกว่าเงี้ย ขึ้นมาได้เนี่ยก็
อืม
ก็ก็เป็นระยะกลางถึงยาวที่ที่ดูอันตรายนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งพี่มนต์ กลุ่ม เอ่อ Industrial Estate พวกอมตะกับวา
อืม
อันนี้มองยังไง ถ้าภาษีเราสูงกว่า ควรจะ negative ใช่ไหม
ก็แน่นอน ใช่ ก็แน่นอนถ้าสมมุติเราสูงกว่าเหมือนเราถ้าสมมุติเราเป็นประเทศที่จะมาลงทุนเนี่ยเราก็ต้องดูละหลายๆองค์ประกอบแล้วถ้าเจอแล้วเราจะผลิตเพื่อไปส่งออกอเมริกาเนี่ยเราก็ไม่มาที่นี่ถ้าเราสูงกว่าถูกไหมเราก็ต้องไปหาประเทศที่มันถูกกว่าเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าทุกคนจะย้ายไปตรงนั้นเลยไหมก็คงไม่เพราะว่าเราก็ยังมีความได้เปรียบในบางอย่างในเชิงที่ว่าเราก็มีท่าเรือเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะบวกลบคูณหาร ใช้คำว่ายังพอสู้ไหวละกันแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันก็คงจะ negative กว่าเดิม
ครับ แต่ถ้าเป็นอมตะเขาก็จะ hedge นิดหนึ่งอยู่แล้ว เพราะเขามี มีธุรกิจอมตะวีอมตะเวียดนามนะครับ
อืม
ก็ เอ่อ ในไทยสมมุติกระทบ
ใช่
มันก็จะมีตัวนั้นอาจจะดีดขึ้นมาชดเชยบ้างนะครับ
อืม แต่ภาพรวมๆก็ก็เชื่อว่า negative แต่ก็คือไม่ถึงขนาดที่แย่แบบติดลบอะไรอย่างนี้นะ ก็ยังช่วงนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ เอฟ ดี ไอ อะไรต่างๆก็ยังค่อนข้างจะยังดีอยู่นะครับ
ครับ
งั้นก็ใช้คำว่าดูรวมๆก็ดูดูไม่ค่อยดีละกัน <laughs> ว่ายังน่าจะโดนกระทบค่อนข้างแน่นะครับ ก็ก็หวังว่าคุณพิชัยจะเจรจาและคุยได้ได้ได้โอเคเนาะ
ครับ
ลุ้นกัน
นี่คุณอาทิตย์แชร์เข้ามาว่าถั่วเหลืองไม่ต้องกังวลนะครับ ไทยเรานำเข้าเยอะอยู่แล้วนะครับ อืม แล้วก็คุณธนพัฒน์มีบอกว่าช่วง Tisco Global Talk เนี่ยทำธีมยูเรเนียมนิวเคลียร์ให้หน่อยนะครับ อันนี้อยู่ใน pipeline นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมดู Pop Mart อยู่ เพราะหุ้นมันร้อนแรงมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน แล้วก็ธีมอาวุธนะครับ เตรียมทำอยู่ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ก็จะใส่ใน pipeline นะครับ
เริ่มเริ่มมีคนติดตามนะดี <chuckles>